สวัสดีครับผมพี่น้อง พรานแอ๊ดพามาหาตีผึ้งครับนู่น รังที่พวกเรามาหาไว้ก็ผ่านผลผ่านไก่ครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปก่อนใครมีเวลาก็ขึ้นมาตีก่อนนี่ผมมีเวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวไปเก็บสองหลังหลังหนึ่งอยู่นู่นครับ ต้นมะขามอยู่ข้างบนนู่น เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนู้นนะ เดี๋ยวรอพรานไก่มาครับ พรานไก่ไปจะตามผมมาเดี๋ยวรอพรานไก่ก่อนครับ พรานไก่มาแล้วครับผม นะครับ
ครับผม
ไก่ก่อนหากินครับ
ไวจริงๆ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันด้านบนนู้นแหละครับนี่ครับผมรังผึ้งครับรังใหญ่อยู่ครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากครับนาชื่อขาวประมาณห้าหกวัน ที่เราเห็นไว้แล้ว วันนี้เราก็เลยมาเก็บกันครับ รังที่สวยเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้น้ำได้รังไหม น่าจะได้อยู่ประมาณกิโลนึงแหละรังครับ รังอยู่บนหัวเลยครับ เห็นกัน เห็นบ่น่าจะเห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจุดครบ จัดการเลยครับ
จุดเลยเนาะ
อืม
จุดเลยเด้อครับ ครบผมนี่ครบได้เด้อแต่ครบพรานแอ๊ดไม่รู้ ก็ลุ้นกันแหละพรานแอ๊ด ลงมาทางนี้พอดีเลยครับ ถึงพี่น้อง โอ้โดนควันแล้ว
โดนควันแล้วครับ
โอ้โห อืมยังไม่เต็มดีเท่าไรครับโอ้แต่หัวน้ำ
หัวหน้าพิตา
โอ้น้ำสวยเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูไกลๆกันครับ ไปสัตว์ปัดกันเลย
นั่นลำขาดแล้ว พี่น้อง โอ้น้ำใหญ่เลยครับ นี่ครับผมข้างล่างครับ รังก็ได้เลยแล้วสวยสวยครับ ไม่เต็มดีก็ได้ยักโลนึงแหละ อ่ะ
อืม
น้ำได้สักขวดหนึ่งเลยครับ ขาดประเมินว่านะ
อืมดีนะมีประตู แม่ดูดู อ๋อได้กี่ดอกโลนึง
อืม
นี่ครับโอ้หลังสวยเลยแหละ
โอ้สวย
ไม่น่าพิตาเลย
อ่ะทานเลยครับผม
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะลุย ยกเลย
อืม ยัง
เอาแล้ว อู้ ปักปักเลยวะ
หัวคนอ่ะ ในนาคนไม่รู้จริง ถ้ากบได้ ผมเจ้าไม่รู้จะกบได้ไหม กบได้นานไหม เออ ลำทิ้งข้าแล้ว
ไฟนี่
ไฟ
อ่ะ สูง แดงจัง
เอ้ย
อ่ะ
อะไร
นึกว่ามีตกใส่ตีนเลย เห็นเม็ดมะขามร่วงครับตะกี้นี่ เห็นว่าร่วงใส่ตีนไปแล้ว
เอาเจ้าตัดเนี่ย ตัดเปิดกล้อง รวมด้วยช่วยกัน รวมด้วยช่วยกันครับอ่ะ
อ่ะผ่านไก่ตัด
เจ้าจับเด้อ
ได้เลย
ใครจะตัด
เหยียบ ได้ไหมก็เหยียบช่วยเอา จับเลย
อ่ะจับ
เข้าไปข้าวคนละวะท่าน อ่ะตัดเลยตัดเลย แดกกันไปยัง
ล้างก่อนก็ได้
ฮะ
ตัดล้างก่อน
เอาเอาลังเอาลัง
ที่ได้ตัดข้างหน้าไง
ตัดจั่วลงวะ
จับอ่ะ เอาเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ได้แล้วครับผมลัง โอ้
สวยๆเลยครับ
สวยไป เอาน้ำครับผม
ไปตรงไหนปะ
น้ำสวยๆเลยน้ำใหญ่เลย
อืม
ของดี ใส่จะขวดอย่าง อย่างกับกลัวหายกับ
คนหาก็หลายกันเนาะ
อะไร รวมเลย เอาเอาถุงไว้
ตัดเลยพันตัดเลย
ตัดเด้อครับ
เฮ้ย ฝั่งนี้มา
เฮ้ยยังไม่หมดฝั่งนี่เนี่ย เออเอาให้หมด กินให้หมด
หมดยัง
หมดแล้วสวยงามช้ำๆน้องเอ้ย
อ่ะ
อ่ะลงกันครับผม
มีดครับท่าน
เออเอาอีกแล้ว โอ้ยร่วงใส่เต็ด
ลองใส่ตีน
ไปครับผมลง
อึ๊บ โอ้ยแม่คือหลายแต่ละ
สวยสวยเดี๋ยวไปแยกทีหลังครับ
อ่ะ นี่ทุกคนไปเจอกันด้านล่างครับผม ครับผมผลงานครับ น้ำก็ได้ประมาณกิโลหนึ่งครับ เหลืออยู่พี่น้อง ตอนแรกว่าจะไปเก็บ อยู่ที่ต้นมะม่วงอีก พอขึ้นไปครับ พอขึ้นไปปั๊บ รอยครบเขาอยู่ข้างทางเลยครับก็เลยพากันลงมาคืนมาหาตามตัว เมื่อกี้ผมเดินนู่นครับไปตรงต้นไม้ใหญ่แล้วก็ลงไปโน่นเตลิดไปโน่น ไม่มีครับเนี่ยพรานไก่เดินเลาะไปตรงนี้นะครับเนี่ย จะได้เข้าบ้านแล้วครับเพราะว่าผมต้องไปขายของต่อครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ